สวัสดีครับเพื่อนๆคนมันพนาสาครับสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมได้พาทุกคนนะครับไปท่องเที่ยวขิงถิ่นเกิดกันที่อำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับสัปดาห์นี้เนี่ยผมก็ยังอยู่ที่อำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชจะพาทุกคนเนี่ยครับไปดูความสำเร็จในการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมเนี่ยมาปรับใช้ในเรื่องของเกษตรผ่านระบบที่เรียกว่า Smart Farming นะครับ นี่นะครับพี่มะขามที่ผมนัดกันไว้นะครับผู้ดูแลโครงการทั้งหมดของ Smart Farming สวัสดีครับพี่มะขาม
สวัสดีครับ
โหป้ายใหญ่โตมากพี่ศูนย์การเรียนรู้เกษตรสมัยใหม่ พี่มะขามช่วยเล่าให้ฟังสักนิดนึงว่าจริงๆแล้วโครงการ Smart Farming ที่เรามาทำมันมีที่มาที่ไปยังไงแล้วจุดประสงค์ที่เราทำตรงนี้ครับมันมันเป็นยังไงครับพี่
Smart Farming ของพื้นที่ในขนอมนะครับคือจุดเริ่มต้นเลยเนี่ยมาจากโครงการนวัตกรรมสร้างรอยยิ้มของกลุ่มปตทจะประกอบไปด้วยภาคีเครือข่ายหน่วยงานหลักๆสี่หน่วยงานนะครับก็จะมีของปตทนะครับของมหาวิทยาลัยราชมงคลศรีวิชัยพื้นที่ขนอม แล้วก็กลุ่มเกษตรอำเภอรวมถึงเทศบาลตำบลท้องเนียนนะครับซึ่งถือว่าหน่วยงานต่างๆเนี่ยก็ให้ความร่วมมือตามทรัพยากรของแต่ละที่ที่มีหรือองค์ความรู้ของแต่ละที่ที่มี
อืม
และก็นำมารวมกันที่ศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้ครับ
โอเคครับทุกคนนั้นพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับในโรงเรือนอัจฉริยะ ไอ โอ ที ด้านในมีนวัตกรรมเทคโนโลยีอะไรบ้างเดี๋ยวให้น้องๆทีม Restart Thailand เนี่ยพาพวกเราไปดูกันครับ ที่เราเห็นเนี่ยเขาเรียกว่าการปลูกผักแบบไฮโดรโปนิกป่ะ
ใช่ค่ะไฮโดรโปนิก
อ๋อการช่วยพาเดินหน่อยได้ไหมว่าแต่ละโซนนี้มันมีผักอะไรยังไงบ้างอะครับ
ได้ค่ะ ชนิดแรกเลยนะคะ อันนี้จะเป็น Red Oak ค่ะ เป็นที่นิยมของตลาด
จริงๆเลดโอนี่เขาก็ไปทำเรื่องของผักพวกผักสลัดอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
ถ้าคนในชุมชนเนี่ยบางคนเขาบอกเฮ้ยเขาไม่ได้ถนัดในการที่จะทำโรงเรือนเขาสามารถเอาเทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้ไปปรับใช้ในการทำเกษตรแบบเดิมได้ยังไงอ่ะ
นำความรู้ที่ได้เหมือนอย่างเช่นการเพาะเมล็ด ไม่จำเป็นต้องปลูกแบบผักไฮโดรโปนิกก็ได้ จะมีการปลูกแบบบนดิน แต่มีการยกแคร่ขึ้นมา ก็จะปลูกลงดินได้
อืม
แค่แบบเราผสมดินให้มันมีอัตราส่วนสารอาหารให้ครบถ้วนมากยิ่งขึ้นค่ะ
อ๋อเพราะว่าจริงๆถ้าสมมติว่าคนในชุมชนเขาแบบมาเรียนรู้กับเราเนี่ยเราก็ไม่ได้แบบแนะนำว่าเฮ้ยจะต้องทำโรงเรือนจะต้องทำแบบนี้แต่ว่า
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อาจจะแบบมีกรรมวิธีบางอย่างที่เอาไปปรับใช้ได้อ๋อ
ปรับใช้ได้ค่ะ ไปประยุกต์ใช้ได้
ครับ
ระบบนี้เป็นระบบน้ำไหลเวียนค่ะ น้ำจะหมุนเวียนจากด้านบนตรงนี้ค่ะ ลงไปสู่ด้านล่าง
ที่เราเห็นจุดเด่นเลยนี่เรื่องของระบบน้ำหรือเปล่าครับ อันนี้มีความแตกต่างกับระบบน้ำเกษตรทั่วไปยังไงอะ
อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าระบบน้ำวนค่ะ โดยจะมีปั๊มอยู่ในถังน้ำด้านล่างก็จะดูดน้ำขึ้นมากระจายแต่ละรางปลูกค่ะ
อ๋อ มันก็คือแบบเราไม่ต้องเปลืองน้ำแบบว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ดูดมาหมดไป อันนี้ก็คือ
น้ำวนอยู่ตลอดเวลาเลย
ใช้มาหล่อเลี้ยงลงไปข้างล่าง
ค่ะ
ดูดขึ้นมาใหม่แล้วน้ำมันจะไม่เสียเหรอครับ
ใช่ค่ะ ไม่ค่ะ เหมือนพืชจะดูดน้ำไปใช้อยู่ตลอดเวลา เราก็จะมีการเติมน้ำอยู่ตลอด
ถือว่าเป็นระบบน้ำดีมากเลยนะไม่ต้องเปลืองน้ำก็คือหมุนเวียนใช้เอา
ค่ะ ค่ะ
พามาดูนวัตกรรมชิ้นแรกคืออะไรครับเบนซ์
ตัวพ่นหมอกครับ นี่เราต้องเติมน้ำแล้วก็ผ่านมอเตอร์ตัวนี้นะครับ
อ๋อเออ
แล้วก็ดึงไฟมาช่วยแล้วก็เปิดกระจายน้ำออกไปครับ
แล้วในน้ำในนี้ก็คือมันน้ำ
มันใช้
ผสมอะไรครับ
ไม่ไม่ต้องผสมอะไรครับ ใช้น้ำเปล่าไปได้เลยครับ
ต่อกับตัวแท้งน้ำ
ใช่ครับ
ตรงนี้ก็มีปั๊ม
ปั๊มปั๊มนี่คือตัวพ่นหมอกครับ
ตอนนี้เครื่องก็กำลังทำงาน
ใช่ครับ
เราก็ไม่ต้องมานั่งพ่นน้ำเอง
ไม่ไม่ต้องครับ
นี่น้ำมันก็ถูกต่อสายขึ้นไปนะครับเราจะเห็นเลยว่าน้ำที่ถูกเปิดสวิตช์ขึ้นมาแล้วเนี่ยมันก็จะมาพ่นในการเลี้ยงพืชต่างๆเลย
ใช่ครับ
นอกจากนวัตกรรมเครื่องพ่นน้ำในโรงเรือนแห่งนี้ก็ยังมีนวัตกรรมการควบคุมน้ำที่ใช้ในโรงเรือนผ่านเครื่อง พี เอช Control และการตรวจค่าปุ๋ยผ่านเครื่อง อี ซี Control อีกด้วยครับ
เดินห่างมาจากโรงเรือนสักนิดนึงนะครับอยู่กันห่างไม่ไกลมากนี่ครับก็จะเห็นแบบเป็นตู้ตู้ตรงนี้เบนซ์มันทำหน้าที่ยังไงครับ ไอ โอ ที
ก็คือว่าเราจะเปิดน้ำอัตโนมัติอะพี่ โดยมือถืออะพี่
อ๋อแบบผ่านแบบผ่านผ่านตัวแอปพลิเคชันเลยเหรอครับ
ผ่าน ใช่ครับ
แล้วจริงๆการเซตระบบนี่มันคือมันมีอะไรบ้าง
เราจะดึงไฟมาจากโซลาร์เซลล์เข้าตู้ตู้ตัวนี้ครับเพื่อกระจายไฟตรวจความชื้นของดินนะครับ
อืม แล้วอย่างนี้เราคือดูผ่านตัวแอปพลิเคชันได้เลยเหรอครับ
ใช่ครับ ดูผ่านโทรศัพท์ได้เลยครับ อุณหภูมิเราเช็คด้วยในโทรศัพท์ใช่ไหมพี่ ว่าอุณหภูมิต่ำกว่า ห้าสิบ เราก็สามารถเปิดพ่นได้เลย โดยไม่ต้องเข้าแปลงครับครับผม
นี่ก็คือนวัตกรรมการควบคุมความชื้นควบคุมดินนะครับแล้วก็อุณหภูมิต่างๆ
ใช่ ครับผม นี่เป็นระบบที่สามของเรานะครับ เป็นจะเป็นระบบโซลาร์เซลล์นะครับ เราจะใช้ระบบโซลาร์เซลล์ตัวนี้ดึงน้ำไปที่แปลงปลูกของเรานะครับ ระบบของมันจะมี manual แล้วก็ auto ครับ แล้วก็เราจะใช้ไฟของส่วนภูมิภาคเข้ามาเติมเต็ม โดยที่เราคำนึงถึงว่าวันไหนที่ว่าแดดไม่จ้ามืดฝนอะไรแบบนี้ เราจะสามารถใช้ระบบไฟของภูมิภาคเข้ามาช่วยได้
อ๋อแต่ถ้าวันไหนเนี่ยแดดมีก็คือแดดใช้ลงโซล่าแล้วก็เป็น
เรา
on grid เลยก็คือสามารถระบายน้ำกลางวันได้เลย
ใช่ใช่ ใช่ครับผมใช่ครับ
เป็นยังไงครับเพื่อนๆคนมันพนาสาวันนี้ก็พาทุกคนเนี่ยไปดูเทคโนโลยีนะครับรวมไปถึงนวัตกรรมต่างๆที่เอามาใช้ในโรงเรือนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องพ่นน้ำระบบ ไอ โอ ที รวมไปถึงระบบของโซลาร์เซลล์นะครับอยากจะให้ทุกคนได้เห็นว่ายุคปัจจุบันครับเป็นยุคของ smart farming แล้วนะครับใครที่ทำเรื่องของเกษตรในชุมชนเนี่ยอยากจะเอาเรื่องของนวัตกรรมหรือว่าเทคโนโลยีเนี่ยเข้าไปทำในเรื่องของการทำเกษตรของตัวเองเนี่ยก็สามารถลองไปปรับใช้กันได้นะครับวันนี้ก็คงให้ความรู้กับเพื่อนๆพี่น้องชาวคนมันพนาสาของเราไม่มากก็น้อยนะครับใครที่อยู่ทางบ้านเนี่ยที่บ้านเนี่ยมีเทคโนโลยีมีนวัตกรรมต่างๆอยากจะมาแชร์ให้กับคนที่ทำงานเรื่องเกษตรในชุมชนต่างๆเนี่ยก็สามารถมาแชร์กันใต้โพสต์นี้ได้เลยนะครับแล้วก็ติดตามกันว่าคนมันพันอาสาเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันรวมไปถึงจะไปแนะนำเทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ๆเรื่องของ Smart Farming เนี่ยที่ไหนก็คอยติดตามกันด้วยนะครับและสุดท้ายเนี่ยขอฝากแคมเปญนะครับนั่นก็คือแคมเปญที่ชื่อว่าขิงถิ่นเกิดนะครับใครไปเที่ยวที่ไหนบ้านเกิดตัวเองอะไรมีดีอะไรสถานที่ท่องเที่ยวสามารถมาแชร์กันได้เลยเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเปิดประเทศในเรื่องหลังจากสถานการณ์โควิดแล้วนะครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมาช่วยกระตุ้นเรื่องของการท่องเที่ยวตามชุมชนต่างๆกันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นติดตามกันว่าคลิปหน้าพวกเราจะไปที่ไหนวันนี้คนมันพันอาสาเราขอลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย